สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางหนังกลางแปลงทางช่องลีทองจี Channel ด้วยนะครับผม วันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ครับผมนะอยู่แถวแถวตัวเมืองครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชม ระบบแสงสีเสียงของนิวอเนกครับผมในช่วงรอพิธีอยู่ครับผม เผื่อที่จะมีเจ้าภาพท่านไหนที่สนใจนะครับอาจจะไม่เคยเห็นผลงาน อ่ะวันนี้เอามาให้ชมครับผม หน่วยของจังหวัดสุรินทร์ครับชุดนี้ จอสิบสองเมตรครับเบสข้างละหกนะครับผมนี่ระบบแสงสีเสียงครับผมเอามาให้ชมบรรยากาศตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีครับพี่น้องนะครับนี่เลยครับผม อู้แสงสีเสียงรอบจอข้างจอ นะวันนี้รอบีมนะครับผมเดี๋ยวก็จะเปิดบีมอีกสองตัวนะฮะรอไฟพาวด้วยนะครับผม เท่าแก่ผมกำลังลองแสงอยู่ บีมใช้ไหมวันนี้
ใช่ครับ
พาวแล้วพี่
เอาสายอยู่สายเขายังไม่ว่าง
แล้ว พาวอยู่ไหนนี่
นะครับ
ไฟพาวมีไหมวันนี้
ก็บอกให้เขาเอามาอยู่ครับ
อ๋อก็
เอาตามหลังมา
เดี๋ยวกำลังตามหลังมานะครับ อันนี้ก็วันนี้ก็จะมีบีมนะครับไฟพาวก็ยิงจากนี้ไปละมั้งเนาะ นะครับผมก็จะมีบีมให้สองตัวนะครับผม ราคาย่อมเยาวครับผมกับทีมงานนิวอเนกอินเตอร์ครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ครับจอขนาด สิบสองเมตรครับผมสวยงามเลยฮะนี่ครับ ใหม่กริบเลยครับผมจอใหม่ครับผมตัวนี้ป้ายสวย ระบบไฟจากช่างหนุ่มนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้ลำโพงนะครับถ้าว่าใครที่หาในส่วนของจอขนาดเล็กๆนะสิบสองเมตรนะครับผมเสียงดังฟังสบายๆนะครับผมสบายหูเอาง่ายๆนะชุดนี้เสียงดีครับพี่น้องนะครับนี่ ด้านหน้าครับผม ก็เริ่มต้นตั้งแต่แปดเมตรครับผมเขตสุรินทร์แปดเมตรก็ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับผม ถ้าสิบสองเมตรก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับพี่น้องนะฮะ เหมาะสำหรับเจ้าภาพท่านไหนที่งบประมาณน้อยๆนะครับอยากเอาไป ประดับงานเนาะพี่น้องเนาะนะฮะนี่ครับผมฉายชัดมากนะครับผม เป็นเครื่องใช้นะครับที่ทางหน่วยได้เอามาใช้นะฮะน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ อะไรเนาะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงพิธีนะครับผมวันนี้เป็นงาน ก่อเจดีย์ทรายของหมู่บ้านนะครับผมนี่ฝั่งนู้นครับผมก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องสัก เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับไม่ได้ใช้ไม้กันสั่น นะฮะก็ สั่นๆหน่อยแล้วกันครับบองปูนเว้ยนะฮะ <laughs> นะครับอ่ะ นี่ครับผม สวยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยดูว่า สวยงามเลยครับผมระบบไฟแสงสีเสียงรอบ โอ้เจ๋วเลยครับพี่น้องนะ จอ ขนาดเล็กสิบสองเมตรครับผมนะฮะไม่เล็กนะสิบสองเมตรนี่ด้วยเต็มพื้นที่เลยครับผม มีงานมีการก็เรียกใช้ได้ครับผมราคาย่อมเยาวครับพี่น้องนะส่วนจังหวัดอื่นที่อยากจะไปให้ประดับงานก็ลองสอบถามอาจจะบวกค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็ลองสอบถามกับทีมงานนิวอเนกภาพยนตร์นะหรือว่าทักมาทางผมก็ได้ครับผมรู้จักเท่าแก่อยู่นะครับผมวันนี้ก็อ่ะ เอาคลิปสั้นๆมาฝากแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เอามาให้พี่น้องได้รับชมอ่ะเดี๋ยวลดแสงให้นิดนึง นะครับจะได้แบบนี้นะฮะเห็นแสงแบบชัดๆเลยครับผม สวยนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นแท่นฉายนะครับ วันนี้
ประกาศรายชื่ออีกเด้อ
เปิดประทุนนะครับผมนี่นะฮะ แจ๋วเลยครับผมอ่ะเร่งแสงหน่อยซึบ <laughs> อ่ะฝากไปด้วยนะครับ มีงานมีการติดต่อได้นะครับ สนใจหาเบอร์โทรไม่เจอยังไงก็ทักมาทางผมก็ได้ เดี๋ยวผม สอบถามวันว่างให้นะครับ ว่าเท่าแก่ไปในราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็เท่าแก่ยังวัยรุ่นอยู่เลยครับพี่น้อง นะฮะมีงานมีการก็ติดต่อสอบถามราคากันได้ครับผมอ่ะคลิปนี้เยี่ยมชมแสงสีเสียงประมาณนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ